ສະບາຍດີເນາະ
ເຮລໂລ ສະບາຍດີທຸກຄົນ
ເຈີ Vlog
ສະບາຍດີ ຕອນເຊົ້າ
ກັບສາຍເຊ
ເຫັນ
ດຽວ
ເຫັນຕາຕຸບໆແນວນີ້ບໍ່ແມ່ນກຳລັງຕື່ນເດ້ກຳລັງຊິເຂົ້າເຮືອນ
ອືມພາ
ມື້ນີ້ຈະໄປໃສຢູ່ໂດ
ໄປອ່າເຮັດ M V ເພງໃໝ່ຂອງວົງໂຮບ
ອືມ ຝາກຕິດຕາມໄວ້ເດີ້ຢູ່ໃສ
ອືມ ຢູ່ສະຫວັນນະເຂດເນາະ
ສະຫວັນນະເຂດ
ແຖວໃດວະ
ເອົ້າ
ເດືອບໍ່ສະຖານທີ່ສະຖານທີ່
ບໍ່ຈັກຄືກັນເນາະ ໄປເບິ່ງນຳກັນອີກເທື່ອໜຶ່ງເນາະ
ອືມ
ตามมีตามเกิด
ອືມ
ອືມ
ຕາມມີຕາມເກີດບໍ່ເຫັນຊ້ຳຜູ້ໃດບໍ່ເວົ້າ
ເອີ ມີເລື່ອງຂ້ອຍມີເລື່ອງມາເລົ່າແບບວ່າຫວ່າງເຊົ້ານີ້ຂ້ອຍອອກໄປ ອອກໄປເອົາເຄື່ອງຢູ່ຫຼັງບ້ານມັນກະເປັນຫຼອນໆແດ່ຕົວເອງກໍຄົນຟັງຟັງເລື່ອງຜີຫຼາຍແດ່ເດ້ແລ້ວຂ້ອຍຢືນຢູ່
โอ้
ໂອ້ນ້ອງຄືຕັ້ງບູນ
โอ้ยอยากขึ้นทางนี้
เอ้า
ยูโรไปแจกนั่นละหงนางตรงกลาง
ຈົບແລ້ວ Vlog ກູ
เออนั่งนี่นางตรงกลางอะ
ກະມາຮອດປ້ຳນ້ຳມັນປະມານໜ້າຈະຫຼັກສອງຮ້ອຍກວ່າເນາະ ອືມປ ປຕທ ກໍໂອ້ເຈັບບັນດາກດາກซ่າແລ້ວງານນີ້
ลากใต้
ກະ
ลากใต้
ມາກະ
โอ้
ຄືຊິອີກຕໍ່ອີກຍາວເດ້
เออ
ສະພາບຕອນນີ້ມັນຕື່ນກຳລັງແບບ
ເອີ ຢ່າລືມ ໄປກົດຕິດຕາມເລີຍເອີເພງໃໝ່ມາຖ່າຍເພງໃໝ່ລົງທຶນມາຖ່າຍຢູ່
ລອຍ ໃນລົດ ອືມ
ສະຫວັນນະເຂດເນາະເອີ
ອືມສະຫວັນນະ ເຂດ
ອືມ ອືມ ຢ່າລືມ ໄປ ເດີນທາງກັນຕໍ່
ໃກ້ ເຕີບ ຕໍ່ເລີຍ ຮະ
ລົງໄປຈັບກວາງເບິ່ງ
กูละเมื่อยกับเมีย
ຢູ່ໃສ
ອັນ ນີ້
เธอ
ใช่หรอ
ເດ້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 ລົງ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 
แต่โอ้เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวอู้โอ้
โอ้
my god โอ้
ว้
จ้าง
โอ้บ่เคยเห็นจักเทื่อกวางโอ้โอ้ยังวะ
าว นักนะฮะนักนะฮะ
ฮะกวางวะ
อืมมึงอะนัก
เออเออผ่านผ่านไปดิผ่าน
ฮั่นฮั่นฮั่นอันนี้เออรออาหารกับเปียกเนาะตะดนนะ
ผ่านไปดิผ่านเนาะ เนาะกามาหอดหานข้าวเปียกแล้วกาสั่งข้าวเปียกหมูกรอบไปกันสี่ห้าถ้วยประมาณนั้นกินนำกันเบิดนะกะบ่มีหยังเฮ็ดกันนอกจากมานั่งกินก็มาบอกว่าฮอดแล้ว
หัวไปสั่งมากันเขากิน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 
สอบสิ่งเนี่ยแหละ
มาเลยมากิน
กินยัง
เดี๋ยวกิน
กินยัง
เหมือนกัน
เอาเลยหล่อยกันเด้อ
สุดจัด
อะไรแปลถือก็เนาะ หาถามก่อน นึ่งงามจังเหอะงามก่อนตาเนี่ยเถอะก่อนแล้วจะงามเออนั่นน่ะ
จะเปลี่ยนแปลงดิ
แซ่บบ่
บ่เคยจังได
วันจันทร์แสบขนาด
ออกจากออกจากอันโค้งกับแบบ
วันจันทร์เนี่ย
เอ้ยเอ้ย จะได้หลังจากกินแล้ว
ใจเป็นใจ อ่ากินแล้วกะ
กินแล้วก็จ่ายเงินจ่ายเงินแล้วก็อิ่มเนาะเดินทางต่อ
แล้วก็เมื่อต่อเมื่อบ่บ่บ่ทายจบจบบ่ทาย
หาหาบอลไทยต่อโลเคชั่นไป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 
โอ้กระเป๋ากันนักนะโอ้ อ๋อฮัลโหลยอ I I uh, walk walk เอ่อทาง and the Thai หู yeah
เออย่างเลาะเนาะถ้าก็เสริมสวยถ้าอ่าหยังถ้าคนฮ้องเพลงเสริมสวยย่างไปเรื่อยๆเนาะช่วงนี้
อาลูบี้ ยา
บ่จักขี่รถไปเลยเนาะจักเป็นทางไหนต่อทางไหนอยากลงทางเมื่อปากเซอยู่นี่
อย่าที่กองกองกอง ฝากเพลงเนาะชื่อเพลงจังไหน
บ่ฮู้
<laughs> กูก็บ่ฮู้อ่าก็ฝากเออ
กำลังมาถ่าย MV มื้อนี้
ฝากติดตาม กดติดตามไปเลย
ติดตามอยู่ไส
ติดตามอยู่ทางเพจและ YouTube กดติดตามไปเลยเพราะว่า
YouTube ชื่อจังได
K ยี่สิบเจ็ด Production นะ
เออหลังจากคลิปนี้ลงแล้วก็สิเห็นอยู่ดอกเพลงใหม่อีก สองสาม มื้อไปไปเบิ่งสิถ่ายบรรยากาศแถวนี้ให้เบิ่ง
ก็สะอาดตา
สะอาดตาสะอาดตา
เออพูดพูดขึ้นขึ้นทางขึ้นทางบอลนั่น บอลสนามแถวแถวสนามแดงบอลศูนย์ศูนย์น่ะนะโตโยต้าเอาวะ
ไปไปบ่อยากเว้านำมึงเลย
บอกกูเอาก็มึงอะไรอะ เอาไอ้ตรงนี้ตำรวจจับได้ เห็นว่าเขาบอกให้หยุดฮะ ป้ายมาเจออยู่ อิหยังปวดขาบ่
ปวดเหี่ยว
แห้งกัน
แห้งค่ะ โอ้อ่ะตอนนี้กำลังฮอดแคมป์คลองเนาะเด็กกำลังฮอดแคมป์คลอง เห็นบ่ เออเบิ่งเอาเองเด้อ
โอเค บี เอ็ม
กำลังย่างมาฮอดแคมป์คลองแล้วก็สิลงทางเมือบัดนี้ จะได้
ฮะ กา ไปถ่ายรูปอิหยังเรียบร้อย
เด้อสิขึ้นรูปให้เบิ่ง
แล้วบ่ขึ้นเลย
ขึ้นเออขึ้นรูปให้เบิ่งถ่ายแล้วแล้วกำลังย่างกลับเนาะ
อืม
งามงามงามอยู่นี่งามงามหลาย
กะ โคตรงามเลยแบบ
อืม
มันก็บ่จักสิว่ามันจะมันงาม
คุ้มคุ้มคุ้ม บรรยากาศโคตรดีเลยนะเบิ่งสีท้องฟ้า
มุมได้ก็งาม
สีท้องฟ้า บรรยากาศแบบสุดยอด
โคตรดีเนาะตะเกาะ
ก็บ่ร้อนบ่ร้อนปานใดเป็นแบบครึ้มๆเย็นๆ
อืม
อุ่นๆหน่อยหนึ่ง ดีดี
ดีดีสุดยอด
คุ้มค่า ไปย่างต่อ ເນາະທຸກຄົນເຫັນຈຸດໄຫຼເກືອບຫຼົງທາງເນາະບັກຢູໂຣພາກູຍ່າງໄປເລີຍ
เอาบอกไปเลยแล้ว
ยางจักรักยางนี่
อย่างเดียว
ຍ່າງຫູອ້ອມຫູລົງມາ
มันเป็นเหลี่ยม
ຍ່າງ ໄປຍ່າງມາຫຼົງ
มันโลกอะไร
ตามยางเกี่ยวพูดกับเราเนี่ย
ເຫັນແຫຼະເຫັນລົດແຫຼະນັ້ນເດ້ລົດໃຊ່ວະບໍ່ເຫັນຊ້ຳເດ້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 ລົດເນາະແລ້ວຮ້ານເສີມສວຍມີແຕ່ວ່ານັ່ງຖ້າອ່າຄົນຮ້ອງເພງ ແຕ່ງ ໜ້າເນາະອັນນີ້ເດ້ເດ້ແຕ່ງຢູ່ໃນນີ້ເຫັນຢູ່ຖ້ານັກຮ້ອງເນາະແລ້ວກໍຊິຕຽມຖ່າຍຕຽມຖ່າຍຊິຖ່າຍເບິ່ງອີກເທື່ອໄປບາຍບາຍເບິ່ງແລ້ວ
หานักห้อง มาถึงรถ
ໄປຖ່າຍງາມແລ້ວງາມແລ້ວຝາກເພງໃນ YouTube
อ่าบุบุ
<laughs>
เดี๋ยวจะไหนก็ติดตามเนี่ยเด้อ
ເອີຕິດຕາມແນ່ເດີເພງໃໝ່ໄວໆນີ້ບໍ່ຮູ້ວ່າຊື່ເພງຄົນຮ້ອງບໍ່ຮູ້ວ່າຊື່ເພງໄປໄປເບິ່ງກຳລັງຊິໄປຖ່າຍໄປບໍ່ຮູ້ວ່າຊິໄປຖ່າຍຢູ່ໄສກ່ອນ ຕອນນີ້ກໍກຳລັງຕຽມເນາະກຳລັງຕຽມ ຕຽມແຕ່ດົນຕຽມຕຽມຈົນຢາກນອນ
รับเหรอโยสับ
ອືມຊິຖ່າຍບັນຍາກາດຕອນຖ່າຍ MV ໃຫ້ເບິ່ງບາດນີ້ເອີໄດ້ຖ່າຍແລ້ວໄດ້ຖ່າຍແລ້ວບັດນີ້ກໍມາຖ່າຍຢູ່ແຄມຂອງສະຫວັນນະເຂດ ນະຄອນ ນະຄອນ ໄກສອນ ນະຄອນໄກສອນພົມວິຫານເອີໄປ ໄປເບິ່ງ
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว ว้า
สองตีนกูยังมีกูยังต้องย่างต่อไป ต่อให้ล้มอีกเท่าใดยังลุกขึ้นไม่ได้เสมอถึงแม้ในมือนี่อาจจะบ่มีดังเส้นใจ แต่กูเชื่อว่าเฮ็ดได้และกูยังไปได้คือเก่า
เนาะระบบหัวไปตามน้ำเนาะ
ມາມື້ເຊົ້າຍັງບໍ່ແລດບັດນີ້ໂອ້ໂຫແສງບໍ່ຢາກໃຫ້ເວົ້າຄວາມແລດລຳໂພງຫັກເນາະຈັງຫວະ <laughs> ຄວາມໜັກບໍ່ຢາກໃຫ້ເວົ້າລຳໂພງເນາະ
ซาสึเกะโคตรเท่เลย
ຕອນນີ້ກໍເປັນເວລາຈັກໂມງແລ້ວ
สิบสองโมง
ຫິວເຂົ້າເນາະປວດຍ່ຽວປວດຂີ້ ເຈັບທ້ອງທ້ອງ ຕຶງ
นะ น้ำตึง
ແຮງເມື່ອຍແຮງອີ່ຫຼີທ້ອງຟ້າກໍງາມ ເລີຍ
นะเบิ่งยี่ห้อซาสึเกะนะโคตรเท่เลยเลย
ຊູຊູກິເອີບໍ່ແມ່ນ
เออก็ซูซูกิเออ
ຊູຊູ ກິແຮງເອີແມ່ເຮົາຫາຮ້ານກິນເຂົ້າກ່ອນຮອດຮ້ານກິນເຂົ້າແລ້ວກໍຊິຖ່າຍໃຫ້ເບິ່ງອີກ
นอกจากหอดฮะกี่เขาโปรดิวเซอร์โปรดิวเซอร์เป็นแน่ใดเหมือน
ປະມານ ຮ້ອນຮ້ອນ
เพราะว่าเดี๋ยวทีมงานเป็นได้ไดอืม
สดซื่อหลายสดซื่อหลาย
เวยตุ้ย ซื้อหลายแดดล้วงแดดเนาะสดชื่นแฮง
ອ່ະກໍຂໍຈົບຄລິບພຽງແຕ່ສ່ຳນີ້ເນາະກໍຖ່າຍກັນຊິຖ່າຍມັນກໍເອີຄືຄືເກົ່າຫັ້ນແຫຼະເນາະກໍເອີກໍຈະໄດ້ຮູ້ວ່າມື້ນີ້ມາເຮັດຫຍັງມາເຮັດຫຍັງຢູ່ໄສຖ່າຍນັ້ນຖ່າຍນີ້ເພງນັ້ນ ເພງນີ້
Hello motherfucker.
ກໍຢ່າລືມກົດຕິດຕາມກັນເດີຢູ່ໃນ YouTube ຊ່ອງ K27 Production ແລ້ວກໍໃນ Facebook ແມ່ນ Saiyse Studio ເອີໄປຖ່າຍຕໍ່ກ່ອນບາຍບາຍຢ່າລືມຕິດຕາມກັນເດີບາຍບາຍຮ້ອນແດດຫຼາຍມາຖ່າຍໂລຢູ່ສະຫວັນໂອເຄຮູ້ຮູ້ເລື່ອງຮູ້ເລື່ອງມື້ນີ້ເມື່ອຍຫຼາຍຕອນນີ້ເມື່ອຍຫຼາຍບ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 າຍນະຢູໂຣໄປ.
Hello motherfucker.